คุณผู้ชมครับไม่รู้เป็นอะไรครับตอนนี้ผมอาจจะเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่าไม่รู้นะครับอายุก็ไม่เยอะแต่รู้สึกตอนนี้เข่ามันก็แก๊บก๊อบแก๊บแล้วมีอาการแบบปวดๆแป๊บๆเสียวๆครับตอนนี้ผมเลยอยู่ที่เปาโลพระประแดงนั่นเองเอาไปหาคุณหมอกันว่าผมจะเป็นโรคอะไรกันแน่เอาตามมาเลยดีกว่าครับ คุณหมอสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บคุณหมอแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อหมอโน้ตนะครับ หรือนายแพทย์ธนพงศ์ธีเวชเป็นหมอ full time ประจำโรงพยาบาลเปาโลพระประแดงครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรดีครับ
คืออย่างนี้ครับคุณหมอผมเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยเวลาลุกนั่งมันก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วมีอาการขอโทษนะฮะมันเสียวๆในเข่า ผมมีอาการเกี่ยวกับเข่าเสื่อมไหมหรือว่าจะต้องรักษายังไงครับ
แป๊บ นี่ขอโทษตัวนี้น้องจอร์จอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
38ครับ
38 อ๋อเรื่องอาการเสียวๆหรือว่ามีเสียงในเข่านะครับจริงๆมันเป็นไปได้หลายสาเหตุแต่ว่าในวัยของน้องจอร์จเนี่ยเรื่องของความเสื่อมเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่ว่ามักจะมีอุบัติเหตุมาก่อน
ใช่ อ๋อเพราะว่าผมก็มองว่าผมยังอายุไม่ค่อยเยอะเนาะแต่ทำไมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเข่ามันจะเริ่มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เวลาเราออกกำลังกายหรือว่าเวลาเราเดินเหินเนี่ยมันเริ่มมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบเนี้ยครับ
ใช่ เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหรือว่าเสียวเนี่ยมันเป็นอาการเริ่มต้นนะครับหรือเป็นอาการเตือนของเริ่มมีข้อเข่าอักเสบหรือว่าการบาดเจ็บในข้อคือพวกนี้มันมีหลายสาเหตุด้วยกันคือเป็นไปได้เราก็ควรจะมาตรวจรักษาครับ
ครับ แล้วอาการเสื่อมอาการบาดเจ็บของเข่าเนี่ยมันมีกี่ประเภทกี่อะไรบ้างครับคุณหมอรายละเอียด
การบาดเจ็บที่ทำให้มีปัญหาระยะยาวบ่อยๆนะครับน้องจอร์จคือมันก็จะมีเรื่องของการบาดเจ็บเช่นเส้นเอ็นในข้อเข่าฉีกเช่นเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังหมอนรองเข่าคือพวกนี้ทิ้งไว้นานนะครับไม่ได้รีบรักษามันจะทำให้การลงน้ำหนักเปลี่ยนไปทำให้ผิวข้อสึกแล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมในที่สุดเลยครับ
อือฮึ อ๋อ อืม แล้ววิธีการรักษามีกี่วิธีครับคุณหมอแล้วเราต้องเลือกกับยังไงให้มันถูกต้องกับอาการนะครับ
หนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุเป็นจากอะไรนะครับเช่นในอาการปวดเข่าในวัยน้องจอร์จนี่ก็จะมีเรื่องของ การใช้งานหนักเช่นยกของหนักเล่นกีฬาหนักกระโดดเล่นบาสมีการกระแทกในผิวข้อแรงๆมาก่อนหรือว่ามีการบาดเจ็บเลยชนกันจนเส้นเอ็นในเข่าฉีกถ้าเรารีบรักษานะครับพวกนี้มันก็จะกลับมาใกล้เคียงเดิมทำให้การเกิดข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับไม่ผ่าตัด
อะฮะ ครับ อือฮึ
แต่สมมุติว่าน้องจอร์จไม่ได้เป็นกลุ่มบาดเจ็บมันก็จะมีกลุ่มของการใช้งานหนัก
อืม ครับ อือฮึ
อย่างเช่นแบบว่าเราต้องกระโดดบ่อยๆนะเป็นนักวิ่งเล่นบาสใช่ไหมครับหรือว่าบางคนแบบปีนเขาหรือว่าต้องเป็นทำงานก่อสร้างต้องยกต้องแบกของขึ้นลงบันไดพวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดข้อเข่าอักเสบหรือเป็นข้อเข่าเสื่อมเช่นกันนะครับ
แล้วเราต้องรักษายังไงครับคุณหมอ
พวกนี้ต้องดูตามระยะและความรุนแรงนะครับถ้าเป็นมีการเสื่อมของข้อเข่าระยะที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็จะมีการตรวจเอ็กซเรย์ครับเพื่อประเมินว่าส่วนที่เสื่อมเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ส่วนโดยไขข้อเข่าเราครับจะมีด้านใน
ครับ
ด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านบนด้านล่าง
อะฮะ ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดมันเป็นเฉพาะด้านในอย่างเดียวด้านข้างอย่างดีลูกสะบ้าอย่างดีเนี่ยเราก็จะรักษาเฉพาะจุดก็คือมันจะมีการเปลี่ยนข้อเข่าเฉพาะฝั่งที่สึกหรือผ่าตัดเป็นการตัดกระดูกให้เอียงไปทางด้านข้างจะได้รับน้ำหนักเฉพาะส่วนข้อที่ดีซึ่งพวกนี้เราจะทำในคนอายุน้อยก็คือไม่เกิน
ครับ อืม อือฮึ อืม
55 เราต้องการจะเก็บกระดูกให้นานที่สุด
อ
นะครับ อันืนี้ก็คือเราก็จะรักษาเฉพาะส่วน
ม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าการบาดเจ็บหรือการเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นทั้งสองฝั่งแล้ว พวกนี้การรักษาฝั่งเดียวไม่ได้ผลดี เราก็จะพิจารณาการเปลี่ยนทั้งผิวข้อ
อ่า
ครับ ก็คือเปลี่ยนข้อเข่าเทียมทั้งหมด ก็คือที่เราพูดถึงการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมทั้งสองฝั่ง
ครับ อันนี้คือกรณีการผ่าตัด
ใช่ใช่
ถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดบางคนแบบกลัวการผ่าตัดล่ะครับคุณหมอแบบไม่อยากจะผ่าตัดมันมีวิธีอะไรที่จะช่วยได้ไหมครับ
อ๋อ เนาะคนเราไม่จำเป็นจริงก็ไม่อยากโดนผ่าตัดเนาะก็ผมก็เข้าใจซึ่งโดยปกติเนี่ยสมมติว่าถ้าคนไข้เป็นระยะไม่ได้รุนแรงมากหรือว่ายังไม่เคยรักษามาก่อนเราจะเริ่มต้นด้วยการรักษาแบบอนุรักษ์ก็คือเริ่มจากเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้แย่ลงเช่นลดน้ำหนักนะครับน้ำหนักที่เยอะขึ้นเนี่ยมันมีการกดลงที่ผิวข้อทำให้เกิดการสึกและการเจ็บมากขึ้นอันที่2ก็คือบริหารกล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่าให้แข็งแรงโดยเฉพาะ
ถูกใช่มันเสียว <chuckles> อ๋อครับ
quadriceps ก็คือเราจะแนะนำให้ยกขาตรงๆนับ 1 ถึง
ครับ
30บริหารกล้ามเนื้อหน้าขาให้แข็งแรงที่สุดก็จะช่วยลดความรุนแรงของข้อเข่าเสื่อมลงได้ครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการทานยา
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็คือพวกนี้จะมีอาการเป็นๆหายๆมักจะปวดเยอะเป็นพักๆแล้วก็เริ่มดีขึ้นพวกนี้เราก็จะกินเฉพาะช่วงคนไข้มีอาการกำเริบ
อือฮึ อื
ครับ ในส่วนกินยาปุ๊บต่อไปจะเป็นเรื่องกายภาพก็เหมือนที่หมอบอกแหละบริหารหน้าขา
ม ครับ
เยอะๆแล้วก็ต่อมาก็จะมีเป็นการรักษาแบบในกลุ่มการฉีดน้ำเข้าไปในข้อครับก็คือมันจะมีหลายตัวเลยอันนี้มันก็จะมีให้เลือกระหว่างเดี๋ยวปัจจุบันจะมี
อ๋อครับ อือฮึๆ
PRP
ครับ
นะครับสเต็มเซลล์น้ำไขข้อเทียม
ครับ
ซึ่งมันเป็น option ในการที่รักษาแบบไม่ผ่าตัดก็คือคนไข้จะมีอาการดีขึ้น
สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็ต้องเอกซเรย์ก่อนว่าเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหน
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้โหต้องบอกเลยว่าวันนี้ครบถ้วนชัดเจนมากครับคุณหมอครับอ้าวใครที่มีอาการดังกล่าวที่เราได้พูดคุยกันก็สามารถมาสอบถามข้อมูลกับคุณหมอได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ
<chuckles> ครับ ครับขอบคุณมากครับ
จอดตรงนี้เลยพี่
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โรงพยาบาลเปาโลพระประแดงต้องบอกเลยครับดูแลดีมากๆครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมครับว่าปัญหาข้อเข่าเสื่อมสามารถเป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับยังไงโรคใกล้ตัวแบบนี้ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยนะครับรักษาก่อนนะครับก็สามารถหายก่อนนั่นเองคุณผู้ชมคนไหนที่มีปัญหาข้อเข่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับผมก็สามารถมาที่โรงพยาบาลเปาโลพระประแดงได้ตรงนี้มีบุคลากรทางการแพทย์คอยดูแลทุกท่านอยู่แน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วและยกหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ